สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาพี่น้อง ภูเขา พูนพี่น้องเขาเสียงไก่ป่าฮ้องบักสนั่นเลยเดี๋ยวนี้พุ่น ช่วง ฤดูฝนเขาฤดูหนาวพี่น้อง ฟ้าครึ้มนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่ครับพุ่นอย่างนั้นเทือกเขาพนมดงรักครับพี่น้อง ทางขึ้นสองอันมา พุ่นครับเสียงนกเสียงอันไก่ป่าขันครับ อันนี้ทางขึ้นเขาครับนี่ ทางขึ้นไปหาอยู่หากินของ พรานป่า หาหน่อไม้หา ผักหวาน หาเห็ดนี่นะครับนี่ ปุ่นครับโอ้ยไก่ป่าฮ้องสนั่นเลย จักหน้อยก็สิแม่นฤดูกาลหมูป่าล่ะครับเนี่ยมากิน ดุดหัวมันจักหน่อย อีกจักหน่อยประมาณจักเดือนหมดแล้วครับ เดือน มกรากุมภา เดี๋ยวว่าหมูป่าเนี่ยมาดุดหัวมันนี่แซวล่ะครับจักหน่อย ติดภูเขาครับเทือกเขาพนมดงรัก ปุ่นโอ้ยเสียงไก่ป่าฮ้อง บักหลายครับปุ่น นี่แหละครับ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ตามป่าตามเขาครับ นะครับเทือกเขาพนมดงรัก ติดกั้นชายแดนไทยกัมพูชาครับ ทางขึ้นช่องอานม้าพอดี สวัสดีครับ